สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนละกันเนาะ ผม จะมาพูดถึงปืนเจ้าตัว Beretta นะครับ 92 FS ตัวนี้ นะครับ นี่ นะครับ ก่อนจะทำอะไรกับอาวุธปืนก็ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับค้างสไลด์ไว้นะครับไม่มีลูกในรังเพลิงไม่ได้ใส่แม็กไม่ใส่แม็กนะครับไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นที่เขาเรียกกันว่าปืนพระเอกนะ ตัวเนี้ยประวัติของมันนะครับก็เป็นปืนของบริษัท Beretta นะครับอิตาลีนะครับประวัติของมันทำไมถึงเป็นปืนพระเอกตัวนี้นะครับเขาได้ถูกบรรจุเข้าสู่กองทัพสหรัฐนะครับเมื่อประมาณปี 1986 นะครับ 85 ถึง 86 เนี่ยครับเพราะว่าเขาปลดประจำการตัวโคนะครับ 1911 นั่นก็โมเดลยอดฮิตนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาปลดประจำการตัวปืน.45 นะครับหรือ 11 มม. ตัวโค 1911 นะครับ ออกจาก กองทัพแล้วเขาก็เอาตัวใหม่ตัวนี้ Beretta นะครับตัวนี้ ไปเข้าประจำการแทนโดยตอนนั้นเขาก็มีการ เขาเรียกอะไรส่งเข้าแข่งขัน <laughs> ส่งเข้าประกวดส่งเข้าชิงว่าใครจะได้โควต้าในการขายอาวุธปืนให้กับกองทัพนะครับก็จะมีหลายบริษัทเหมือนกันแต่ว่า Beretta ได้ไปเขาก็พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาตอนแรกมันจะเป็นโมเดลตัวที่ชื่อ โมเดล 92 นะครับ 92 92S พัฒนามาเรื่อยๆแต่ก่อนก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่มี ตัวนี้เป็น safe รถนกนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ เขาก็พัฒนา มา แล้วก็ปรับขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับเพื่อให้เข้าเกณฑ์ของกองทัพ ตอนแรกก็ส่งเข้าไปประกวดก่อนก็เป็น 92F ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอยิงไปอย่างที่ทราบกันเนาะเพราะว่า เขาเวลาเขาทดสอบปืนเขายิงเป็นพันๆนัดหลายๆพันนัดเนี่ยเขาก็จะทดสอบจนแน่ใจว่าโอเคเข้าไปอยู่ของเขาแล้วมันไม่พังปลอดภัยนะครับมันก็มีการทดสอบจนตัวเนี้ยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นลักษณะพิเศษของเขาคือการเปิดนะครับเห็นลำกล้องนะครับก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น ตัวเนี้ยมันทดสอบแล้วมันหักนะครับมันมีการหักแล้วก็เด็นใส่หน้า คนทดสอบนะครับเขาก็เลยพัฒนาตัวกระเดื่องที่กัน ให้มัน นะครับกระเด็นเข้ารู้สึกจะตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ให้มันเวลามันหักหรือเกิดเหตุจริงๆนะครับกระเด็นเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น 92 SF นะครับตัวนี้เป็น full size นะครับผม ก็เสร็จแล้วเนี่ยจากนั้นก็ได้รับการบรรจุนะครับเข้าประจำการในกองทัพสหรัฐยาวมาเลย ตั้งแต่ปีนั้นอ่ะยันปีนี้ก็กี่ปีแล้ว30 กว่าปีแล้วก็อยู่ ที่เราเห็นบ่อยๆส่วนใหญ่พระเอกใช้หนังฮ่องกงหนังอะไรเงี้ยเป็นพระเอกโอ้หล่อเท่ผมก็ชอบไม่งั้นผมก็ไม่เอามาเนาะ <laughs> ครับทีนี้ลักษณะเด่นของมันนะครับข้อดีก็คือว่าการที่เขาทำตัวสไลด์เนี่ยนะครับเปิดด้านบนตัวเนี้ย เขาเคลมมาว่านะครับแล้วก็มีการทดสอบไปแล้วไม่ใช่เคลมหรอกก็คือเวลาเขาคลายปลอกนะครับเวลายิงแล้วมีการ ยิงเสร็จปั๊บแรง recoil มาข้างหลังเขาคลายปลอกเนี่ยมันจะไม่มีอาการคาบปลอกนะครับหรือว่าติดขัดนะครับให้เห็น นะแล้วทีนี้ มันก็จะเป็นดีไซน์เฉพาะของเขา ลักษณะ เขาเรียกลำกล้องสไลด์ก็จะไม่เหมือนกับกล็อกไม่เหมือนกับอะไรเพราะกล็อกก็เป็นลำกระดกนะครับอันนี้ตัวเป็นขัดกรเพื่อไปด้านหลังเพื่อให้ลูกนะครับมันเข้ารังเพลิงได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม หลักๆของตัว full size ตัวนี้นะครับ ข้อดีเอามาพูดข้อดีดีกว่านะครับข้อดีคือไม่ติดขัดดูแลรักษาง่ายถอดง่ายระบบการป้องกันนะครับที่ของเขาก็คือ safe ลดนกตัวเนี้ยนะครับอ่ะ เป็นระบบที่เฮ้ยผมว่าโอเคเลยแต่ตำแหน่งมันบางทีเรา ขึ้นลำแล้วเนี่ยบางทีไปโดนเนี่ยอ่ะตายลดนกไปแล้วนะครับการลดนกอาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีระบบของเขานะครับก็คือ เนี่ยตัวลดนกนะครับเขาเวลาเรากด safe ลดนกนะครับเขาจะย้ายตำแหน่งนกนะครับ ตัวเข็มแทงชนวนเนี่ยนะครับไม่ได้ย้ายนกผมพูดผิดนะครับ <laughs> ย้ายเข็มแทงชนวนนะครับขึ้นด้านบนเพราะฉะนั้นเวลานกสับเนี่ยครับตีลงมาปั้งก็จะไม่โดนไม่แทงมาที่ลูกกระสุน เมื่อไหร่ safe เราขึ้นลำแล้วก็เรา ใช้ safe ลดนกตัวเนี้ยนะครับ ก็คือคอนหนึ่งนะครับเราก็จะ ขึ้นมาชักขึ้นมายิงเป็น ปลด safe นะครับแล้วยิงเป็น double นะครับลากไกยาวๆมันจะไกหนักนะครับ ปั้งออกไปนะครับผม ทีนี้ เนี่ยครับไม่ต้องไปกลัวมันนะมันอยู่แรงหน่อยแต่ผมจะไม่หันไปทิศทางหน้าผมหรอกผมก็กลัว <laughs> ถึงไม่มีอะไรก็ตามนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะเป็นการลดนก อันนี้ปลอดภัยนะครับ อ่ะ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นแม็ก มากับแม็กของเขานะครับแม็ก15 นัด ตัวนี้15 นัดนะครับ ทีนี้ ข้อดีอีกอย่างก็คือถอดประกอบง่ายถอดให้ดูนะครับวิธีการถอดนะครับกดปุ่มด้านนี้ด้านขวามือของปืนเนี่ยครับ แล้วบิดตัวนี้ลง นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็น2ส่วนส่วนปืนส่วนไกนะครับตัวนี้โครงปืนตัวนี้ลำสไลด์นะครับแกะสปริงออกมานะครับ นี่นะครับตัวสปริงแล้วก็ เป็น ตัว สไลด์นะครับ แล้วก็นี่ เป็น ลำกล้องปืน นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมบอกว่าเป็นตัวขัดกรนี่ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ เวลาล้างนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้การสไลด์ ลำกล้องสไลด์เข้าไปรับลูกกระสุนนะครับเนี่ยป้องกันปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการติดขัด นะครับ เวลาใส่คืนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเนี่ยตรงๆนี่แหละ นะครับผม ตัวนี้ใช้ในการบำรุงรักษาเวลาเรายิงเสร็จนะครับ เราต้องการจะล้างนะครับ ก็แบบนี้เลย ช้านิดนึง นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่ดันเข้ามานะครับ แล้วก็บิดตัวนี้ขึ้นนะครับ เรียบร้อย อันนี้ผมทำ กด save นะครับ มาปั๊บเนี่ยครับ เรียบร้อย รถนก นะครับ ตัวเนี้ยไก double นะครับเขา จะยาวมากเลย ผมลากให้ดู หนักประมาณ14 ปอนด์กว่า เนี่ยฮะ ถ้าเป็นไกซิงเกิลนะครับผม มันจะอยู่แค่นี้ มันจะเข้ามาแล้ว มันจะอยู่ที่ประมาณ5 ปอนด์กว่าๆเอง เบามากครับผม ทีนี้ก็ลองดูกันนะครับ ว่าจะใช้คอนไหน อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นตัว บอกว่ากระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือไม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น indicator มันจะเป็นสีออกมาถ้ามีกระสุนใส่ในรังเพลิงนะครับผม นี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ก็ลืมไปเลยข้อเสียของรุ่นนี้ โคตรใหญ่เลยครับ ด้าม มันใหญ่มาก ถ้าสำหรับคนมือเล็กๆนะครับ ก็จะไม่พอดีมือนี่นะครับ เวลาปลด magazine นะครับ จะค่อนข้างลำบาก จะต้องเอียงปืนเลยแหละนะครับ เอียงเพื่อกด นะครับ เพราะไม่งั้นมันกดไม่ไหว มันอ้อม มันหนามาก นะครับผม ข้อเสียอีกจุดหนึ่งก็คือตรง ศูนย์เล็งนะครับ ปรับไม่ได้นะ เขามายังไงก็ยิงอย่างนั้น ใช้อย่างนั้นไปเลย นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไร ก็โอเคนะครับ โดยรวม ผมชอบเพราะมันคลาสสิกแล้วมันก็หล่อด้วย <laughs> มันเป็นพระเอก มันเป็นปืนพระเอกนะครับผม โอเค นะครับ ก็ตัว Beretta ตัวนี้ Full size นะครับ 92 FS ก็เดี๋ยวผม หมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังวันไหนไปลองยิงแล้วเดี๋ยวอัดคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ายิงเป็นไง เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมารีวิวตัว Compact ดีกว่า Beretta 92 FS Compact ให้ดูกันนะครับผมเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นรุ่นน้องเป็นพระรองก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ